เราอะถ่ายรูปโยไว้ด้วยนะ เผื่อว่าโยอะจะเอาไปใส่ในประวัติการทำงานไง ว่าเคยเป็นหงอคงมาก่อนอะ
<laughs> แกดูเยอะดิตลกอ่ะ ดีนะ ที่เราสองคนอ่ะไม่ได้เป็นลิงแบบนั้นอ่ะ ก็หน้าเหมือนลิงสุดแล้วอ่ะ ก็เป็นไปเลยแล้วถ้าไม่เป็นนะ ฉันจะโทษนายว่าทำให้บริษัทเจ๊ง
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ คุณฮันนี่ ทำไมต้องทำหน้าไม่สบายใจแบบนั้นด้วยล่ะคะ
คือว่า เรื่องเนี้ยเกี่ยวข้องกับบริษัทเรา แล้วก็เกี่ยวข้องกับพนักงานทุกคนค่ะ คือว่า บริษัทเราอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ ฉันคิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายที่บริษัทจะสามารถจ่ายค่าจ้างกับทุกคนได้
จ่ายค่าจ้างเดือนสุดท้าย
ฉันก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างค่ะ เพื่อที่จะเรียกรายได้กลับเข้าบริษัทเรา
เออแล้วต้องทำยังไงล่ะครับ
แคมเปญนี้มีชื่อว่า อาชีพหงอคง
ฮะ อาชีพหงอคง
พนักงานคนใดคนหนึ่งในนี้ต้องแต่งตัวเป็นลิงค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักบริษัทเราให้มากที่สุดและเร็วที่สุด
ต้องแต่งชุดลิงเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นทางรอดทางเดียวที่จะทำให้บริษัทเราอยู่รอดได้ แล้วทุกคนก็เลือกกันเองเลยนะคะ ว่าใครจะเป็นลิง ฉันไม่บังคับค่ะ แต่ว่าทุกคนต้องช่วยเหลือกันนะคะ เดือนเนี้ยบริษัทเราต้องรอดค่ะทุกคน ฉันเอาชุดวางไว้ตรงนี้นะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ
ครับ แล้วใครจะเป็นลิงอ่ะ แกเหรอปอ แกเป็นลิงนะ
จะบ้าเหรอ ฉันเป็นผู้หญิงนะจะให้แต่งเป็นลิงได้ไงอะไม่เอาอะฉันอายคนอื่น นายแหละ ที่เป็นลิงอะ
ไม่เอาหรอก หน้าหล่อๆแบบฉันเนี่ยนะ ให้มันแต่งเป็นลิงอ่ะ สาวๆเนี่ย ได้หัวเราะฉันตายเลย
แล้วใครจะเป็นลิงอะหรือว่า โย นายเป็นลิงนะ
อ้าว แล้วทำไมต้องเป็นเราด้วยล่ะที่ต้องแต่งเป็นลิงอ่ะ
เอ้า ก็หน้าเหมือนลิงสุดแล้วอ่ะก็เป็นไปดิ แล้วถ้าไม่เป็นนะฉันจะโทษนายว่าทำให้บริษัทเจ๊ง
ส่วนฉันกับกันเนี่ย ก็จะขออยู่แบบสวยๆหล่อๆแล้วกันนะ
ใช่ อ่ะชุด
ว้าว น่ารักอ่ะมากินกล้วยกัน อ่ะอ้าม เก่งมากเก่งมาก อ่ะกินกล้วยอีกกินกล้วยอีก อ่ะอ้าม
<laughs> แก แกดูเยอะดิตลกอ่ะ ดีนะที่เราสองคนอ่ะไม่ได้เป็นลิงแบบนั้นอ่ะ
นั่นน่ะสิแก ถ้าฉันนี่แต่งตัวเป็นลิงแบบนั้นเนี่ยฉันขอยอมออกจากบริษัทดีกว่า <laughs> ดูดิ คุณฮันนี่เนี่ยคิดแคมเปญอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่งชุดเป็นหงอคงแบบนั้นเนี่ยมันจะกอบกู้บริษัทได้ยังไง <laughs>
นั่นดิ ถ้าฉันเป็นเจ้าของบริษัทนะ ฉันคงไม่ทำอาชีพที่มันตลกตลกแบบนี้หรอก อาชีพหงอคงเนี่ยนะแก
โอ้ยดูดู
แกดูดิดูกระโดดดิ
สวัสดีค่ะ เอากล้วยหนึ่งอันค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขายเป็นอันจ้ะขายเป็นหวีหวีละหนึ่งร้อยเลือกได้เลยนะ
ค่ะ เอาอันนี้ค่ะ
เอากล้วยเนี่ยไปป้อนลิงตรงนั้นได้เลยนะน้องลิงของเราไม่ดุ
ขอบคุณค่ะ
พูดไทยชัดมากเลยน่ารักน่ารัก ขายดีมากเลยอ่ะ แกฉันว่าฉันถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า เผื่อมีใครมาถามว่าโยเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน จะได้บอกไปว่าทำอาชีพหงอคงมาก่อน <laughs> โย เป็นไงบ้างอะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก
แค่แสดงเป็นลิงเฉยๆอ่ะจะไม่เหนื่อยได้ไงล่ะปอ วันๆเนี่ยกินแต่กล้วยอย่างเดียว อ่ะนี่โย เดี๋ยวเลิกงานแล้วอ่ะจะกลับบ้านเลยปะ หรือว่าจะไปโหนต้นไม้ต่ออ่ะ
ว่าไงล่ะโย สรุปจะกลับบ้านหรือว่าจะไปโหนต้นไม้ต่อ
อ้าว ทำไมไม่ตอบอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นลิงแล้วฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วว่า
อุ๊ย สงสัยอะต้องพูดภาษาลิงแล้วมั้งเพราะว่าตอนเนี้ยโยอะเป็นลิงอยู่
เฮ้ยปอภาษาลิงนี่มันร้องว่าไงอะมันร้องแบบเจ๊ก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 อย่างนี้หรือเปล่า
เออ พอพอพอไม่รอแล้วก็ได้สงสารน่ะ เออนี่โยเราอะถ่ายรูปโยไว้ด้วยนะเผื่อว่าโยอะจะเอาไปใส่ในประวัติการทำงานไงว่าเคยเป็นหงอคงมาก่อนอะ
แล้วที่ทำงานที่ไหนเขาจะรับว่าว่า เคยทำอาชีพหงอคงมาก่อนอ่ะ ประวัติเนี่ยเสียสุดๆเลยอ่ะ
ดูดิ แต่ก็สู้ต่อไปนะโยอ่ะเหมือนลิงที่สุดละถ้าให้เราสองคนทำเนี่ยเราสองคนอ่ะเป็นไม่ได้หรอกนะ <laughs> ไปกันไปกันเถอะเราอ่ะไปนั่งเป็นหน้าเป็นตาให้บริษัทตรงนั้นดีกว่า ไป
ไป อยู่ตรงนี้นานเนี่ยได้เป็นลิงเหมือนกันนะ
โอ้ย
โอ้
คิดถึงห้องแอร์เย็นฉ่ำๆ
โอ้นั่นดี เหนื่อยมาก
เป็นไงบ้างจ๊ะทุกคน แคมเปญอาชีพหงอคงเนี่ยสนุกไหม
เหนื่อยมากกว่าค่ะร้อนก็ร้อนอ่ะ
ผมว่าเหนื่อยเหมือนกันครับ แต่แต่ผมว่าคนที่สนุกที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นโยมากกว่านะครับ เพราะว่าโยเนี่ยแสดงเป็นลิงได้เหมือนมากเลยครับคุณนี่ ใช่ไหมโย
เออ ก็สนุกดีครับแปลกใหม่ดี
ฉันเข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ทำให้แคมเปญเนี้ยออกมาดีที่สุด เนื่องจากตอนเนี้ยกระแสตอบรับมันดีมากๆ ฉันก็เลยอยากจะมาถามว่าเดือนหน้าเนี่ยใครอยากจะเป็นลิงคนต่อไป
ฉันขอเสนอให้โยเป็นลิงเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าฉันน่ะไม่อยากเป็นลิงอะค่ะ
ผมก็เหมือนกันนะครับ ผมว่าเนี่ยให้โยเป็นลิงอ่ะดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็ให้เป็นตลอดไปเลยก็ได้นะครับ ใช่ไหมใช่ไหม อยากเป็นใช่ไหมบอกไปดิ
ผมเป็นลิงต่อได้ครับคุณฮันนี่
เออคุณฮันนี่คะแล้วที่บอกว่ากระแสตอบรับดีเนี่ย พอจะบอกได้ไหมคะว่า เดือนนี้ได้ยอดขายเท่าไหร่อะคะ พวกเราจะได้รู้อะค่ะว่าจะต้องทำแคมเปญนี้อีกนานแค่ไหนอะ
ฉันลืมบอกเรื่องยอดขายไปเลย เดือนนี้อาชีพหงอคงเนี่ยทำรายได้ไป หนึ่งจุดแปด
แสนเองเหรอ
แสน
ล้านจ้ะ
ฮะ ล้าน
หนึ่งล้านแปดแสนเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ ยอดขายทะลุเป้ามากกว่าที่ฉันตั้งใจไว้ซะอีกนะ ไม่คิดเลยอะว่าอาชีพหงอคงเนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความสนใจมากขนาดนี้ เออโย เงินตามสัญญา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวฉันจะโอนให้ทีหลังนะ
เงินตามสัญญา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรกันเหรอคะ
คนที่เป็นลิงเนี่ย จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากยอดขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย
สามแสนหก
โห สามแสนหกเลยเหรอครับคุณอันนี่ เอ่อ คุณอันนี่ครับ มีตำแหน่งลิงเพิ่มไหมอ่ะ ผมอยากเป็นลิงอะครับ
ฉันด้วยค่ะฉันก็อยากเป็นลิงค่ะคุณฮันนี่ฉันจะไม่ห่วงสวยแล้วนะคะให้ฉันเป็นลิงนะคะ
ไม่ได้แล้วล่ะจ้ะ ตำแหน่งลิงอะมีแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วโยก็เป็นตำแหน่งนี้คนเดียวตลอดไปเลยแล้วกันนะ เพราะโยเนี่ยเป็นลิงได้ดีที่สุด
ได้ครับคุณฮันนี่
เฮ้ยโย เดือนหน้าขอเป็นลิงบ้างดิสลับกัน
โย โยเลือกเราดีกว่าเราอะอยากเป็นลิงมากเลยอะนะ
คงไม่ได้หรอกนะ เพราะคุณฮันนี่อ่ะให้ฉันเป็นลิงแค่คนเดียวอ่ะ แล้วอีกอย่างเมื่อกี้พวกแกก็เป็นคนบอกเองว่าไม่อยากเป็นลิงไม่ใช่หรอ เห็นเกี่ยงกันอยู่เลย แล้วพอมารู้ว่าตำแหน่งนี้ได้ค่าคอมเยอะ ก็อยากจะเป็นลิงกันซะงั้น ตอนเนี้ยมันสายไปแล้วนะ
เสียดายอะ
ก็แกแหละไม่อยากเป็นตั้งแต่แรกอ่ะ